สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ ที่สนามกีฬาโรงเรียนเทพศิรินทร์สมุทรปราการ ตำบลบางเมือง อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ จัดการแข่งขันกีฬาฟุตซอลนักเรียนรุ่นอายุ 15 ปี อบจ.ลีก จังหวัดสมุทรปราการครั้งที่ 4 ประจำปี พ.ศ. 2554 นัดที่ 19 เป็นการพบกันระหว่างโรงเรียนบางพลีราษฎร์บำรุง ทีมอันดับหนึ่งของตาราง ซึ่งนัดที่ผ่านมาทำได้แค่เสมอกับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ 4-4 ในชุดสีเหลือง พบกับโรงเรียนวัดกิ่งแก้วทีมอันดับ 15 ซึ่งนัดที่ผ่านมาเสนอโรงเรียนราชประชาสมาสัยฝ่ายมัธยมมา 2-2 อยู่ในชุดสีเขียวอ่อน เริ่มการแข่งขันทั้งสองทีมต่างเปิดเกมรุกเข้าใส่กัน ซึ่งผู้รักษาประตูทั้งสองฝ่ายต้องผลัดกันออกมาเซฟลูกยิงกันอยู่หลายครั้ง แต่ทั้งสองทีมไม่สามารถทำอะไรกันได้ ทำให้ครึ่งแรกเสมอกัน 0-0 เริ่มครึ่งหลัง โรงเรียนบางพลีราษฎร์บำรุงปรับแผนการเล่น เน้นมายิงลูกจากระยะนอกขอบเขตโทษมากขึ้น จนทำให้ทีมทำประตูขึ้นนำไปก่อน 2 ประตู จากนั้นเป็นด้านทางโรงเรียนวัดกิ่งแก้วทำประตูตีขึ้นไล่มาเป็น 1-2 ช่วงท้ายเกม โรงเรียนบางพลีราษฎร์บำรุง ยิงประตูตอกย้ำชัยชนะจากการยิงของเด็กชายพดุงเกียรติชูกิจ จบเกม โรงเรียนบางพลีราษฎร์บำรุงแชมป์เก่า เอาชนะโรงเรียนวัดกิ่งแก้วไปได้ 3-1 รักษาอันดับหนึ่งของตารางการแข่งขัน ส่วนผลการแข่งขันคู่อื่น โรงเรียนสมุทรปราการแพ้โรงเรียนบางบ่อวิทยาคม 1-7 โรงเรียนราชวินิตบางแก้วเสมอปทุมคงคา 4-4 และโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการชนะโรงเรียนราชประชาสมาสัยฝ่ายมัธยม 5-0 สำนักข่าว PNN News รายงาน
เบอร์8ของเรานี่มาจากแอฟริกาป่ะครับเนี่ย
ซื้อตัวมาจากข้างนอก
อัดหน้าอีกแล้วครับผม บอลอยู่ที่เบอร์5ครับผมออกบอลทำยังไง ดึงมาส่งบอลไปที่เบอร์4ครับผมดึงไปดึงมานะครับผมเบอร์5ได้บอลเบอร์9ครับผมผ่านช่องแล้วเอาทาง
ยิงอัดจากด้านนอกเข้าไปด้านในให้ได้นะครับเป็นเรื่องที่ไวมาก ตอนนี้เลยนะครับ
แต่มาเบอร์ 10 ไงโอ้โห
เบอร์ 10 อัดไป
ไปเบอร์เสื้อแก๊งครับผม
ไปกัน ส่งไปที่หน่อยนะครับ
เบอร์10ของเรานี่ครับผมอยู่ทางสีนะครับจาก
นะ4-5 วินะครับแต่ข้างตรงไหนก็ได้นะครับแต่อย่าไม่จำเป็นจะต้องตั้งบนเส้นนะครับ
บอลต้องนิ่งด้วยนะครับ
บอลต้องนิ่งนะครับ
สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ